บอกว่าเขาแพ็คแล้วล่ะเบ้อ อันมันได้14แพ็คนี้
เออมันได้นะอาปุบอกป้า
มันแพ็คแล้วแล้วนี่หา14กล่องมีอีก ตัวที่เจ้าปิ้นน่ะดีแล้วแล้ว
เออได้เป็นอีกอยู่บ่
แอน แอนได้ส่งมาอีกอยู่บ่
แอน ยังไม่ได้ส่งมาไม่ส่งมาไม่ส่ง
เอาแอนคือว่า
เท่านั้นแหละแล้วก็ หลายจะกล่องว่ามันเท่าเก้ากล่องคือว่าวันรวมกับตัวเขาแพ็คไว้น่ะ
อ๋อรวมที่แพ็คเป็น29แม่นบ่
มันส่งมาอีกบ่
ค่อยบ่ฮู้ว่ารวมหรือบ่รวมแต่แอน
แน่แน่เท่าเก้าอ่านเขา
เออ
แพ็คไว้ให้ของแล้ว
เออแต่แอนบอกว่ามันมีประมาณ20กว่ากล่องนี่แหละแต่ว่าข่อยบ่ฮู้ว่ารวมหรือบ่รวม
มาค่ะวันนี้เราก็มา
โอเคเบิด
อันญาติที่คุณ
เออแค่นี้ละ
อันเพื่อไปห้ามแอนว่านะมันโทรมานะมันบอกเพื่อมาหับมัน
ของกับเพื่อนนะคะ
ร่วมกัน29
แดง
เออเออโอเคแค่นี้
ทำนั่นล่ะ จ้าจ้า
มันบอกอันเพื่อไปหับมาเพื่อมาหับคอย
วันนี้ล่ะวันนี้ล่ะถ้า 11 โมงยังไปก็ได้
บอกเออเออเออ
ไปกับไผ
ของใครของใคร
เมื่อสินะมา
อ๋อไม่นานมันถึงเรา
รู้เมื่อดู
แล้วก็
เออเออ เออให้ปูเมื่อ
เออ
กันดับก่อน
ชิงดับ
สิ่งดับเฮ้ยมันว่าแล้วดับเลยไปอีน่าไอ้นี่ละขนาดดับ มาเลยอีน่าไอ้นี่ยำเรายังไม่แล้วก็ดับแล้ว
ดับเองนี่นี่ไง
มาย่าก็ ย่าเขาไม่ชอบคุยยาว ย่าเขาชอบคุยแบบปุ๊บปั๊บ
เออ
พูดปั๊บอะไร
ไม่คือว่าบอกเออเออเออแล้วก็จ้าจ้าแล้วก็แล้วนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าปลายทางเขายังไม่จบไง
ไม่เผื่อเขาจะพูดต่อเรื่องอื่นนะ
เออไม่ได้ว่า
ย่าเขาจบเรื่องเขาแล้วไง
อืม
เออปกติปั๊บเลยแล้วก็อีน่าไอ้นี่แล้วแหละ ค่อยกดออกก่อน แล้วไปปลุกออกเมื่อ ส่งของมายังไปปลุกไปแล้วไปปลุกไปแล้ว คือเป็นยังไปก็ได้เลย
อ๋อส่งนี่ก็ไปเลยเหรอ
จังหวัด
ส่งนี่ด้วยเหรอก็ไปเลยเหรอ
อ่างทอง
ฮะ
ส่งของนี่ก็เลยไปเลย
นี่แหละ ก็พูดแล้วไปส่งของนะแต่ว่า ปลุกมาเมิดไว้เป็นประมาณ11
กลับบ้านนั่นแหละ
นาฬิกา
ไปอ่างทองนะสีแดงอย่างเดียว
อันนี้ไปนนทบุรี ร้านพันบิวตี้ซาลอน
กรุงเทพเอามาให้เลยใช่ไหม เลยไม่แพ็ค
อ้าวก็นี่ไงให้ใครจะให้เสือหรือให้ใคร
เขาห่อกันแพ็คกันเลย ไม่ต้องมีมือหนึ่งมือสอง
อ้าวก็มันไม่มีอันตื้ดตื้ดอันนี้ไหม
อืม
ไม่มี
มันไม่มีตื้ดตื้ดไง
ไม่มีปืดตืดออกมาให้กันแน่
มันไม่มีตื้ดตื้ด
เราไม่มีตืดตืดอ่ะเสือตืดตืดอ่ะ
ประมาณ
ข
ไม่มีตื้อ
อสปริตอะไรนะขาวขาวเสือมา ขาวขาวห่อหน่อยจ้า
บับเบิ้ล
บับเบิ้ล
บับเบิ้ลอ้าว เฮ้ยอันนี้มันสั้น
6 กับ 3ไง
สั้นสามยาว
เหรอ
สั้นหัวสอง
หก
แต่เมื่อกี้มันยาวมันใส่ไปแล้ว
อ๋อ อันนี้ แดงสี่ส้มสองบอกก็เลยอ่านเลยนะ
ไหนเอาบินมาดูดิ
ไหนดูสิ ตาก็ไม่เห็นหุ่ง
ได้แล้ว บางคนก็อยากได้แดงเยอะกว่าส้ม
สูตรหนึ่งสูตรสองก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
ค่อยไม่มั่นใจกล้องค่อยเลยดูกล้องมันไปไหนก็ไม่รู้ไม่หันน้องค่อยเลยนะเสือ ฮะนู่นนะกล้องค่อยมันไม่ได้หันน้องค่อยเลย
เอาถ้ามั่นใจก็ไปดูก็ได้
มันไปทางไหน
เนาะ
เออมันหันมาหาค่อย
เพื่อความสบายใจ
มันหันมาหาประดาเต็มๆ
เออโอ้ยมันหันมาหาคนสวยตัว
เพื่อความสบายใจก็ไปดู
เออ
คนสวยที่สุดในนา
นั่นน่ะค่อยว่าแล้
ว่าแล้วว่าหันมาแต่คนสวยว่ามาสวยไงคะ
ว
ของค่อยเนี่ย
อืม
มือกล้องไม่ใช่แล้ว
เออเห็นคนสวยไหมเนี่ยทางนี้น่ะ
เขาเห็นคนสวยเขาดูนานใช่ไหม
ใช่
เห็น
ของเสือ
แล้ว
คนสวยกับคนหล่อไหม
นี่ก็ หนังต้องเว้นถ่ายทำไมเสือค่อยไม่เอา
หันใหม่แล้วก็ถ่ายใหม่เอ้ากล่องจะหมดแล้วเหลือหนึ่งกล่อง
ไม่ต้องถ่ายใหม่ค่อยเอายาวๆเลย แต่ค่อยรู้ว่ากล้องมันมองไม่เห็นค่อยไม่เห็นเลย
อื
มิสลิป
ม
จังหวัดตรังใช่ไหมปุ๊
มีโปร
น่ะ ใต้นั่นน่ะ รหัสเนี้ย
เออป้าไปถึงใต้เป็นบ่ปลาร้า
โอ้ย
ปลาร้าเนี่ยปลาร้านัวเนี่ยไปถึงใต้คุณมติ
ไปทั่วทุกภาคเลยนะไปทั่วทุกภาคอี้สาน
โอ ขอบคุณ FC เด้
ขึ้นเหนือล่องใต้
อขอบคุณ FC มากๆ
รหัสไปรษณีย์เลข7
ไปทั่วที่
ปักใต้แบบใต้เลยติดทะเลเลยอ่ะ
อ่ะเสือ
ขอบคุณมากๆนะคะที่เดินทางไปไกลแสนไกล
อ่ะบินตรงนี้ มา โอ้
ใช่
ย
ความอร่อยไม่ปราณีใคร
อะไรนะ
ใช่
อย่าติด
เอาพระเจ้าก้มมาเนาะกำลังจะอันนี้พอดีเห็น
ติดกันแค่ระวังเรื่อง
พอดีบ่
เออ
อันนี้ไปจังหวัด
จังหวัดไหน
สงขลานู่น
ส่งค่ะโอ้ FC ส่งค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้กทม
กทม
อ๋อ
น้ำปลาร้าของเรานะคะไปทั่วทุกภาคนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว FC แพ็คยังไม่ได้จุใจหมดแล้ว
ส่งทั่วไทยนะคะ
หมดแล้วยาชี
สั่งมาเยอะอันนี้ก็
สั่งมาเยอะๆนะคะ
300 สั่งนะคะหมดแล้ว
มาให้สวมีงานท
นี่ เอ้า
เขากินกุ้งกินหมึกเบื่อแล้วไงก็อยากกินปลาร้า
เนี่ย นะ
ยังไม่ทันได้เท่าไหร่เลยหมดแล้วท่านผู้ชม
ปลาร้าก็ สั้นนะเสือได้ไหม
เรามีกล่องอีกตาหนึ่งที่ไม่ใช่ตาหนู
มันมีอันยาวไหม
รอยป้าซื้อให้ยา
ฮะอันยาวหน่อยมัน
กล่องไอ้นี่มัน
บางแบบ
FC บอกว่าไปถึง
สั้น
เอาเฮ็ดไม่ได้บอก
เขาอ่ะ
มันบุบ
เฮ้ยทำไมเฮ็ดได้
มันแบบ แหลกสลายหมดเลยอ่ะ
มัน
ไม่หุ้มได้
จริงเข้ามาในไลฟ์สดหนู
อืมว่ะ
ไหน
เขาบอกว่า
อ่ะลองห่อ
ไม่
กว่าจะถึงเขาอ่ะ
ดูสิ
มาทำให้
เละ
นี่
ดูมา
หมดแต่ดีอย่าง
ไงนี่ไง
โชคดีที่
เดียวว่า
เออนี่
ขวดปลาร้ามันแข็งแรง
ขวดปลาร้ามันไม่แข็งแรงแต่
เออ
ถ้าขวดไม่แข็งแรงแตก
กล่องอ่ะ
เพราะกล่อง
มันบิดเบี้ยวหมดเลย
มันบาง
มันบางเหรอ
ขนาดเราดึงไปดึงมามันก็ยัง อีบิอีเบี้ยวเลยนะ
เดี๋ยวบอกป้า
เบี้ยว
มันมี
ให้แอดมินแอนซื้อแบบ
อี กรุ่นหนึ่งหนากว่านี้นะ
นี่ได้เห็นไหม
หืม
เนี่ยเทปอย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้
เพราะว่าเราของหนักไง
ต้องบอกนี่ต้องบอกลูกสาวพง
อ๋อต้องดึง
เออ
สุดา
บอกแอน
แล้วก็ทำอย่างนี้นี่ แปะมัน
บอกแอดมินแอนมันเพราะว่าแอดมินแอนไปซื้อ
มันมีอีกยี่ห้อหนึ่งอะ
เดี๋ยวบอก
ที่มัน
ดึงมาอย่างนี้นี่
ไม่ ถ้ารุ่นหนารุ่นบางราคาอาจจะต่างกันมั้ง
ราคาต่างกันคือว่าปลาร้าเรามันหนักอันนี้มันเบาเห็นไหมกล่องอย่างเงี้ยมัน
เรา ติดอันนั้นบอกเราไม่ได้ติด ติดสบู่
อ๋อ
สบู่
สกอตเทปไม่ติดมือแล้วเหรอดาด้าวันนี้
ติดเหมือนเดิมเห็นไหมอ่ะ อย่าว่าแต่สกอตเทปเลยข้าวเหนียวก็ติดมือมากเลยนะ
เหรอ เอ๊ะ มือนี้มันมี
จะไปจับดินมา
ไฟช็อตอะไรหรือเปล่า
มันลุยดินไงไม่ใส่ถุงมือ
อ่ะ
ไม่มีอะไรให้จับแล้วนอกจากดินของเรา
ย่านั่งมองอะไร
อ่ะ
เพราะมันหมดแล้วนั่งมอง
มันหมดแล้วค่ะ
มันหมดแล้วก็ต้องนั่งมองสิเนาะย่าเนาะ
แตกนะมาติดสิ จบเลยพงสุดาเนี่ย
เออติดแล
อ้าวก็ยังไม่ได้เป็นงานเนาะ
้ว
นั่นแหละย่าติดระวังแตก
อ่ะเสือเสือ ไป ไปไหนอันนี้
ส่งข้างหลังไปให้ย่าด้วย
มีน้อยนะวันนี้มีน้อย ปินไม่ทัน
มีแต่ให้ย่าแปะ
แบบไปเลย
ทำไป นี่แหละถ้า
ลืม
คนหนึ่งแกะคนหนึ่งห่อคนหนึ่งแพ็คคนหนึ่ง
ติดแล้ว
อ่ะ
ติด อะไร
ลืมนี่ว่าติด
ไปแปะทับชื่อบาร์โค้ดลูกค้าเขาสแกนส่งของไปได้
อ้าวย่าเช
โอ้ก็ยังอ้าวก็ผิดนะ
โอ้ยสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อย่างนี้ก็ไปไม่ถึงดิ
นั่นแหละยังว่าอยู่เอาแม่ก็เจ๊ผิดแล้ว
นี่แหละค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ว่าเขาต้องยิงบาร์โค้ดตื้อแค่ตรงนี้
พี่แอน
โอ้แปะ
เอามาให้หนูนะ
แปะสกอตเทปหน่อยแล้ว
เอาอะไร กล้องบอกนี่บอก
เออ
ที่เยอะแยะไม่แปะ
คลิป ขึ้นไปแล้วตับเลยได้แล้วได้ไหมนี่เสือ
เอาไหม
ได้
เอาออกให้พ่ออีกหน่อยตัวโกนี่มันไม่ติด
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
โอ้ไม่ได้แล้ว
เอาออกให้หน่อยอ่ะเอาออกให้หน่อยมันไม่ติด
FC สวัสดีค่ะ
ขนของ
กัน
ไปแล้วนะคะรอบเช้านะคะ
ไปเราจะไปขนของไปส่งกัน
จริงไหม
รถมาแล้ว
น่ะ
ไม่อนุญาตให้ใช้
อยู่ด้านนี้จ้ะ
น่ะ
อยู่ด้านนี้บอก
ใช่แล้ว
กรุณาโยนทิ้งได้
อ้าว
มา
เลยเครื่องนี้
เอาผิดทาง
นี่ไงอ่ะ
เฮฮ้ย
มันไม่รับ
มันไม่รับเลยบอก แล้วทำยังไงจะไม่ได้เลย
ก็ให้แอนทำให้แอนเขามีลูกเล่น
เขาก็ว่าอยู่อ้าวทำไม
เสือใส่ลงไปที่8 4ตัว9 4ตัว
มีค่าเท่ากัน
เหรอมันไม่ให้เล่นแล้วมันบอกงี้เหรอ
ก็คือมันไม่ให้ก็คือไม่ให้ ใส่จนถึงบ่ายสามก็ไม่ได้
อ้าวสุจะปิดทำไมอันนี้ละอันตรงนี้นะมันจะได้เอาออกมาจากร้านอยู่ได้นี่
อะไร
นี่
มีคนแอบปิดประตูเหรอ
มีคนแอบปิดประตู
เปลี่ยนมุมดีกว่าจะได้ไม่ซ้ำกันเฮ้ยเข้ามุมแปลกๆ
เอามาเอาเดินเอาเดินมาแบบนี้
เราก็ย้ายมุมนะตอนนี้
รอรับได้เลย ไม่เคยผิดคิว
เราเหมือนต้นฉบับเลยติดแดงนะ
เราก็ย้ายมุม
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะร้องเพลงนะ
อ้าวทำไมเอามุมเดียวกันหมดเลยอ่ะ
สัญญาคือสัญญา
เอาถ้าเปลี่ยนมุมดีกว่า
ใช่ไหม ตั้งนาเพียงเธอได้พบ
แค่เอาของขึ้นรถก็ต้องไม่มีมุมซ้ำกันนะ ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวไม่ทันมัน
จะหมดแล้วเสือหมดแต่ตั้งอยู่นั่นแหละ เขาจะค้นหมดแล้ว
มันบางเพื่อนหมดเลย
พอจะตั้งกล้องเสร็จกล้องหมดพอดี
ไปออฟฟิศยัง เจ้าออกไปในออฟฟิศเลยยัง ติดไอ้นั่นหมดหรือยังระวังแตกนะ
FC หมดแล้ว
ไม่ในออฟฟิศ
ระวังแตกดูดีดูนะมันกล่องยังไม่ติด
มีสองกล่องเด้อตาตา มีอีกสองกล่อง
จ้า
มา
มา
ตาตาจะได้เดินบ่อยๆ
เบิดแล้วยัง
อุ้ย
หมดแล้ว
อุตส่าห์ยกขึ้นอย่างแรง
โอเค
โอ้รู้ไหมป้าอุตส่าห์ยกขึ้นอย่างแรง
เทินขึ้นไปก็ได้ เออก็ล็อก เอากุญแจขึ้นมาจะหกกุญแจ
ของป้ามีอยู่ใช่ไหมป้ามาเอาไปเอาเลย
อ่ะนี่นะคะส่งความอร่อย ให้ FC เลยนะจ๊ะ
เออเธอขึ้นไปแล้วก็เธอขึ้นไป
นี่นะคะ
และ เธอขึ้นไปตรง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ